ผมเปิดมือถือให้ดูเลยว่า อันเนี้ยเอาให้ดูเล่นๆ January ได้ 1,200 บาท May 1,200 บาท แล้วก็ yesterday ได้ 1,200 บาท ได้ 1,200 บาท ทุกๆ เดือน 2 เดือนนะฮะ นี่คือเบี้ยประชุม
คือเป็นค่าน้ำมัน
นี่ ค่าแบบน้ำมัน โอ้โห
พี่อเล็กเข้าใจดี
โอ้โห น้ำมัน
พี่อเล็กเข้าใจดีเพราะว่าเขาทำด้วยใจนะ
แบบ น้ำมันที่ กูวิ่งเยอะมากเลย <laughs> อีกอันหนึ่งที่อื่นไม่มีแล้วเรามี คือทุกๆ 30 นาทีขับรถเราไปถึงโรงแรมที่ดี ก็นี่คือโครงสร้างด้านการท่องเที่ยว อย่างเช่นขอยกตัวอย่างประเทศเพื่อนบ้านบางประเทศ ต้องเช่าเฮลิคอปเตอร์ บินทุกครั้งที่ถ่ายทุกวันที่ถ่าย
ทำอย่างไรถึงเราจะได้พัฒนาไปถึงระดับสากลและมีชื่อประเทศเราเนี่ยอยู่อันดับต้นๆใช้สมองเลย
ผมว่าต้องใช้สมอง
อวยไส้แตก Podcast ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่อดัมกันแล้วนะคะ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็เชิญมาด้วยแล้วคือพี่อเล็กนั่นเองสวัสดีค่ะพี่อดัมพี่อเล็กสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่อเล็กช่วยถามด้วยนะเพราะว่าข้อมูลมันเยอะมาก
ได้
นะวันนี้เป็นรับบทเป็นทั้งพิธีกรร่วมกับไอซ์เลยนะแต่จริงๆเขามาคู่กันนะจ๊ะแต่ว่าให้พี่เล็กช่วยถามด้วยทีนี้ไอซ์ขอถามพี่อดัมก่อนเลยว่า
ได้
ตอนนี้สมาคมซอฟต์พาวเวอร์ค่ะเห็นได้ข่าวว่าก่อตั้งมาสักพักแล้ว
คือมันเรียกสมาคมไม่ได้ มันไม่ใช่สมาคมสมาคมคือกลุ่มคนที่มาจดทะเบียนรวมกันเป็นสมาคม
ค่ะ
มันถึงเรียกว่าคำว่าสมาคม จริงๆเราต้องเรียกเป็นคณะ ถ้าชื่อเต็มเลยนะฮะคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์ด้านภาพยนตร์ละครซีรีส์สารคดีและแอนิเมชันนี่คือชื่อเต็มเป็นทางการ
ยา
ที่เราเรียกย่อๆว่า THACCA เนี่ย THACCA เนี่ยที่มาจาก Thailand Creative Culture Agencies เนี่ยจริง ๆ แล้วตอนนี้ไม่มีอยู่จริง
อ้าว
คำว่าไม่มีอยู่จริงคือเพราะอะไร เพราะว่า หน่วยงานใดก็ตามแต่ที่เป็นหน่วยงานของภาครัฐ ถ้ามันจะเกิดขึ้นได้ต้องมีกฎหมายรองรับ ซึ่งตอนนี้กฎหมายยังอยู่ในขั้นตอนการร่าง และการส่งเข้าสภา
ค่ะ
ทำนู่นทำนี่ซึ่งใช้เวลาประมาณแบบปี 2 ปีอ่ะผมว่าอย่างน้อยปี
ค่ะ
2 ปี ที่ทักก้ายังไม่ได้ตั้งขึ้นมาเนี่ยก็เลยไม่มีงบประมาณเลยพวกนี้ก็ใช้หน่วยงานราชการทั่วไปรับไปก่อน แล้วที่สำคัญคือทั้งหมดนี่งานฟรีนะ ทุกคนที่มานั่งอยู่ตรงนี้ถ้าไม่ใช่ข้าราชการข้าราชการก็มีเงินเดือนราชการ
อ่า
เอกชนที่นั่งทั้งหมดในงานฟรีหมดเลย ได้เงินแหละ แต่ได้แค่เบี้ยประชุม ผมเปิดมือถือให้ดูเลย ว่า อันเนี้ยเอาให้ดูเล่น
คือเป็นงาน
อันนี้เป็นไฮไลท์อันนี้
ๆแบบ
ที่มาด้วยใจรัก
เป็นไฮไลท์
ไม่
ล้วน
ได้เงินได้เงินได้เงินนี่ ก็บอกเนี่ยให้ดูเนี่ยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเนี่ยได้ ดูนะนี่ January ได้ 1,200 บาท
ตรงนี้ค่ะตรงนี้
นะ January ได้ 1,200 บาทใช่ไหม February ได้1,200 บาท April อีกทีหนึ่ง April นะ 1,200 บาท May 1,200 บาท แล้วก็ yesterday ได้ 1,200 บาท ได้ 1,200 บาท ทุกๆ เดือน 2 เดือนนะฮะ นี่คือเบี้ยประชุม
ๆคือเป็นค่าน้ำมัน
นี่ ค่า น้ำมัน โอ้โห
พี่อเล็กเข้าใจดี
โอ้โห น้ำมัน
พี่อเล็กเข้าใจดีเพราะว่าเขาทำด้วยใจนะ
แบบ น้ำมันที่ กูวิ่งเยอะมากเลย <laughs> คันแบบนี่คือเบี้ยประชุม ซึ่งได้แค่ผมคนเดียวด้วยที่เป็นประธานนะครับแค่ประธาน 13 คน 14 คนอนุไม่ได้ได้เลย ซึ่งเราก็หากลไก <laughs> ที่จะให้ทุกคนได้ค่าน้ำมันกันอยู่ ทุกคนมาทำงานฟรี
อืม
นะฮะไอ้ค่าทั้งหมดนี้ก็จริงๆแล้วก็ไปซื้อขนมอะไรที่ประชุมก็หมดแล้วนะฮะแบบเวลาประชุมอนุสักทีก็เพราะฉะนั้นทั้งหมดงานฟรีหมดเลย แต่ทุกคนรู้ว่าในงานฟรีเหล่านี้มันทำให้อุตสาหกรรมมันโตพอมันโตเนี่ยผลประโยชน์ทั้งหมดมันกลับมาสู่ทุกคนเองนั่นแหละ
ทีนี้เรามา คุยกันเรื่อง อีกเรื่องหนึ่งละกันที่มีกระแสตอนนี้คือตอนนี้มีหนังภาพยนตร์จากฮอลลีวูดเขามาใช้สถานที่ location ในประเทศไทยจริงๆมันไม่ได้มีแค่เรื่องเดียวมัน
อืม
มากมายเยอะมาก
มีมานานละมันมากมายมานานละ
เยอะมาก
ทีนี้อยากจะให้พี่อดัมเล่าแล้วก็พี่อเล็กด้วยมาออกความเห็นกันว่า อยากจะรู้ว่าเหตุผลที่เขามาใช้บ้านเราเนี่ย ส่วนมากมันคืออะไรคะมีข้อตรงนี้ไหม
พี่เล็กคิดว่าไง
จากที่ผมรู้จักกับทีม production
อืม
ที่ base ในไทยแต่เป็น production ของเมืองนอกนะฮะเขาก็บอกว่าคือทีม
ค่ะ
stunt ไทยดีมากทีม production ดีทีมไฟทีมอะไรคือทีมงานไทยทำงานขยันทำงานดีทำงาน professional มากและทำงานได้ในราคาที่ถูกกว่าการไปทำงานที่อเมริกา
อืม
เขาก็เลยมาที่นี่กันแล้วทีนี้ ล่าสุดผมเห็นว่ามีข่าวว่ารัฐบาลกำลังจะทำ tax rebate ให้กับ
ทำแล้ว
ทำแล้วใช่ไหมฮะอ่า
30% แล้วครับ
อ่าโอเค
เลยแห่กันมาเพียบเลยตอนนี้
อ่า
แล้วมันเป็นยังไงคะพี่เดี๋ยวช่วยขยายความให้หน่อย
คือ อันนี้เกริ่นก่อนจริงๆแล้วอันหนึ่งที่ผมถามผมได้คุยกับเฮดใหญ่คือตอน ผมเป็นคนช่วยนัดที่ทำให้ตอนที่ตอนอดีตท่านนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยไปอเมริกาไปเจอกับค่ายหนังใหญ่เฮดของค่ายหนังใหญ่ทั้ง5ค่ายนะแบบเขาเรียก Big Five ใช่ไหม
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เราก็ได้คุยกันมานานพอสมควรแล้วเราก็ค้นพบอะไรบางอย่างที่ตลกมาก คือว่าประเทศไทยเขามีคำพูดหนึ่งที่ชัดมากคือนอกเหนือจากทีมงานเนี่ยแล้วก็เดิมทีเลยเนี่ยคนมาเพราะ location สมัยนั้นเจมส์บอนด์
อืม
แบบนานชาติมาแล้วชอนคอนเนลลี่มาแบบ งานแบบอื่นๆมากมาย
ที่มานั่งเรือขายช้าง
มานั่งเรือ นะแล้วก็อะไรต่างๆแต่ตอนนั้นเอารถมาตีลังกาอยู่ในนะฮะแล้วก็ เราก็ค้นพบอย่างหนึ่งว่า location ไทยสวย location ไทยเนี่ยนอกเหนือจากโอเคมันจะมีเราไม่มีหิมะก็จริงแต่ว่าหนึ่งเลยคือเรามีเมือง
ค่ะ อืม
เรามีเมืองเรามีป่าเรามีทะเลเรามีภูเขาแล้วทั้งหมดเนี่ยเดินทางภายในระยะเวลาแป๊บเดียว
แป๊บเดียว
อันนี้คือแบบต้นทางตอนแรกคืออยากมาได้ location exotic
อืม
ที่และเป็น ที่ไม่ได้เป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนเข้ามาถ่ายทำง่ายอะไรง่าย
อืม
ต่อมาเนี่ยเราพัฒนาคนจนกระทั่งคนเก่ง
ค่ะ
อีกอันหนึ่งที่อื่นไม่มีแล้วเรามี
อืม
อันนี้เขาพูดมาคือทุกๆ30นาทีขับรถเราไปถึงโรงแรมที่ดี
อ่า
ก็นี่คือโครงสร้างด้านการท่องเที่ยว เพราะว่าดาราหรือทีมงานที่เป็นเขาเรียก above the line ทีมงานเบอร์ใหญ่อะ
ค่ะ
ว่าต้อง ต้องไปโรงแรมต้องอยู่สบายเขามันเป็นเขาเรียก
อืม
basic amenity ของเขาคือเป็นของที่จำเป็นต่อในสัญญา
อืม
ดังนั้นถ้าเขาขับรถ30นาที บางที่อะครับอย่างเช่นขอยกตัวอย่างประเทศเพื่อนบ้านบางประเทศ มีโรงถ่ายใหญ่มาก
อืม
แต่ ต้องเช่าเฮลิคอปเตอร์ บินจากในเมืองไปที่เซตแล้วกลับ
อืม
ทุกครั้งที่ถ่ายทุกวันที่ถ่ายเพราะไม่มี โครงสร้างการโครงสร้างอื่นๆโครงสร้างรอบๆนะฮะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากคือเราไปสามารถไปโรงแรม5ดาวแหละทุกๆ30นาทีไม่ว่าคุณอยู่ที่ใดในประเทศไทย30นาทีคุณจะไปถึงโรงแรม5ดาว1โรงแรม
อืม
อันเนี้ย perfect
และอันนี้เป็นสิทธิ์ที่ กลุ่มนักแสดงที่อยู่ใต้ SAG หรือว่า
ใช่
ผู้กำกับที่เขาอยู่ใน
ถูกต้อง
หน่วย งานของเขาเนี่ย
Directors Guild ใช่
Directors Guild เขาไม่ใช่ว่าเขามาเรียกร้องเองเขาเป็นสิ่งที่เป็นกฎที่คนที่อยู่ภายใต้องค์กรเหล่านี้เป็นสิ่งที่ควรจะได้เป็นพื้นฐาน
มันเป็นกฎ
อืมมันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างมันไม่ใช่แค่เรื่อง
ใช่
location ละ
ใช่ต่อให้บางประเทศขอสร้างโรงถ่ายมหึมาขึ้นมาเพื่อดึงดูดเนี่ยหรือทำกฎหมายมาเนี่ยบางทีเขาก็ไม่ไปเพราะว่าค่าใช้จ่ายในการขนส่งคนน่ะจากโรงแรมไปเซตอ่ะ
ค่ะ อืม
ที่ได้มาตรฐานอ่ะมันยังไม่ถึงอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือเขาพูดเลยว่า hotel เขาก็พูดว่า hotel hotel UD
ท้ายสุดก็โยงมาที่การท่องเที่ยวบ้านเราอีก
ใช่
มันหลายๆอย่างการบริการคนไทยน่ารัก
ใช่ครับใช่ ระบบนิเวศถูกต้องระบบนิเวศทั้งหมดมันดีอันนี้ทั้งหมดมันเลยทำให้
อ่า อืม
location บ้านเราดีขึ้นแล้วมันนำไปสู่ว่าพอทั้งหมดมารวมกันเนี่ย หลังๆมาเนี่ยคนไม่ได้มาถ่ายแค่เฉพาะอยากเห็น location แล้ว
ค่ะ
คนมาถ่ายเพราะรู้ว่ามันคุ้มค่าคุ้มทุนแล้วทำงานได้ผมขอยกตัวอย่างล่าสุดตัวอย่างเพิ่งออกเอเลียน
อืม
ซีรีส์เอเลียนเนี่ย 100% 100% ถ่ายทำเมืองไทย
Living Film
Living Film ใช่ถ่ายทำผมเรียกเอเลียนหนองแขมเพราะสตูดิโอถ่ายอยู่ที่สตูดิโอปาร์คที่หนองแขม
น้องแขม
ที่หนองแขมเพราะฉะนั้นไออวกาศของคุณเนี่ยอยู่หนองแขม
อืม
แล้วเรามีกำลังมากพอหรือมีศักยภาพมากพอที่จะ สร้างงานให้เอเลียนได้ซึ่งจริงๆแล้ว ตามสัญญาเนี่ยบอกไม่ได้แต่ว่ามันมีมากกว่า1ซีซั่นอยู่แล้วถ้ามันไม่ได้เจ๊งหรืออะไรเนี่ย มันก็จะกลับมาที่ไทยตลอดแล้วอันนั้นน่ะลงทุนเป็น 3,000 ล้านเลยมั้งรู้สึก 3,000 4,000 ล้าน ในประเทศ
ค่ะ
เรา ถ้ามีแบบนี้ผมแค่บอกว่าแค่มีแบบนี้ปีละ10เรื่องเราก็ได้เงินกลับเข้าประเทศก็ทีละหมื่นล้าน 20,000 ล้านมากกว่าสร้างโรงงานมากกว่าอะไรพวกนี้อีก
แล้วอย่างนี้ภาครัฐมีการสนับสนุนตรงนี้ด้วยไหมคะเหมือนเข้าไปจัดแจงอะไรให้เขาไหมหรือ
เราไม่สนับสนุนแต่เราไม่เรื่องมากกับเขา
อ่า
<laughs> คำว่าไม่เรื่องมากอ่ะ
คืออำนวยความสะดวก
อำนวยความสะดวกอย่างที่หนึ่งเลยคืออย่างนี้เรามีหน่วยงานชื่อว่า Thailand Film Office อยู่ในภายใต้สังกัดของกรมการท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา หน่วยงานนี้จะคอยดูแลจัดการทุกคนที่มาถ่ายถ้าใครคุณเป็นไม่ใช่สัญชาติไทย มาถ่ายในเมืองไทยไม่ใช่บริษัทไทยถ่ายในเมืองไทยคุณต้องขอผ่าน TFO นี้ก่อน แล้ว TFO เนี่ยจะทำเรื่องขออนุญาตได้ต่อเมื่อ คุณใช้บริษัทไทยในการยื่นเรื่องเท่านั้น
อืม
คุณต้องใช้บริษัทที่เรียกว่า production service production service เนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าใครๆจะเป็น production service ได้
ค่ะ
production service ต้องมีการอบรม ในเรื่องของตัวนโยบายต่างๆ หรือการช่วยเหลือต่างๆ จากทางภาครัฐ ทุกปี เป็น license ปีต่อปี เป็นใบอนุญาตปีต่อปี ซึ่งมีอยู่ประมาณ5 6 70 บริษัทมั้งในประเทศไทยประมาณ 70 บริษัทที่รับตรงนี้ได้ แล้วต้องสอบทุกปี แล้วก็จะเอานโยบายต่างๆ ไปบอกเขาทุกปี แล้วบริษัทนี้เป็นผู้รับผิดชอบในการประสานงานการถ่ายทำทั้งหมดในประเทศไทย มีอะไรไอ้นี่โดนก่อน แล้วระหว่างถ่ายทำเราคนของ TFO เนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่พิเศษของ TFO ได้เบี้ยเลี้ยงเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่พิเศษจะมาที่กอง เพื่อดูว่ามีปัญหาไหม
อืม
คุณทำเรื่องไหม หรือเราช่วยอะไรได้ ทั้งสองอย่าง มีทั้งสองแบบ
ค่ะ
คือคุณสร้างปัญหาหรือว่า ประเทศเราสร้างปัญหาให้คุณหรือเปล่า เราจะดูคนของ TFO จะคอยจัดการตรงนี้ ร่วมกับบริษัท Production Service ร่วมกับทีมงานต่างชาติ ก็เลยทำงานร่วมกัน ตรงพออย่างนี้ปุ๊บมันก็เลยง่ายขึ้น
ค่ะทีนี้ขอเข้าไปที่พี่อเล็กบ้างในฐานะนักแสดงไทยเห็นว่าจริงๆแล้วกองต่างชาติเนี่ยเขาไม่ได้สนใจแค่เรื่อง location หรือ production ของเรานะ เขาสนใจนักแสดงไทยด้วยอย่างเรื่องล่าสุด White Lotus
ใช่
อ่ะคือแบบ เด่นมากเป็นดาวเลยนั้นเลยอ่ะอันนี้พี่อเล็กในฐานะนักแสดงคิดว่าทำไมเขาถึงชอบใช้ ของเราด้วยบุคลากรของเราด้วย
คือเราเรียกว่าชอบใช้ไม่ได้ดีกว่า เราเรียกว่าพอมันมาถึง
อ่า
location นี้แล้วอ่ะเขามีประเทศไทยมีทรัพยากรที่เขาต้องการคือสถานที่และบุคลากร
จะว่ามันก็ครบจริง
ที่มีประสิทธิภาพ แต่ทีนี้เนี่ยพอมาถ่ายที่เนี่ยเขาจะ import นักแสดงจากเมืองนอกมาหมด
ๆเหมือนยัง
มันก็เป็นงบประมาณสิ้นเปลือง
ค่ะ
แต่โชคดีที่ว่าประเทศไทยเราก็มีนักแสดงที่ มีคุณภาพคับจอเยอะอยู่แล้ว เขาก็ไม่มีปัญหากับการที่จะ หานักแสดง local
แล้วนี่กระบวนการการหานักแสดงนี่คือมาจากไหนมีทีม cast ในไทยด้วยที่ส่งไปให้เขาหรือว่ายังไง
ใช่ ในไทยมี casting ที่เป็น casting ของหนังฮอลลีวูดประจำอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยเขาไม่ได้ cast เลยนะเขาลงไปหน้างานอย่าง The Creator Gareth Edwards ลงไปหน้างานปุ๊บถ่ายตรงนี้มีป้าป้าแม่แม่อุ้มลูกมาปุ๊บ
มาเล่นหน่อยชวนเล่น
ชวนเล่นเลย
มาถ่ายหน่อยมาถ่ายหน่อยถ่ายเลย
วิดีอ่ะเหมือน
ก็เลยบอกเขาชอบอะไรแบบนี้มากเขาชอบอะไรความสดมาก
เขาบอกว่ามันทำให้มันได้เข้าถึงบรรยากาศความแบบบ้านๆความธรรมชาติ
มันเรียว เพราะว่าสังเกตเหมือนกันเหมือนเอ็กซ์ต้าคนไทยที่โผล่มาบางทีเอ๊ะไม่ใช่เอ็กซ์ต้าที่เคยเห็นทั่วไปบางทีก็เหมือนที่พี่อเล็กพูดเลยแบบ หน้าไม่คุ้นเลย
สังเกตไหมว่าใน Jurassic World มีนักแสดงท่านหนึ่งที่เป็นนักแสดงจากใน ส่งด่วน ก็ไปโผล่ใน Jurassic World เหมือนกัน
และอย่างนี้ปัญหาของนักแสดงไทยอย่างเช่นเรื่องภาษามีผลไหมคะ
มี
มีใช่ไหมคะ
แต่อย่างนี้คือยิ่งมีงานมาก เรายิ่งพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้น
อืม
เรายิ่งพัฒนาแล้วก็ เมื่อกี้ต้องเสริมนิดนึงว่าที่เรามีนักแสดงไทยเยอะด้วยเพราะว่าหนึ่งในข้อแลกเปลี่ยนระหว่างการขึ้นการคืนภาษีเนี่ยขึ้นเปอร์เซ็นต์การคืนภาษีคือการใช้นักแสดงไทยในงาน
อืม
อันนี้คือหนึ่งในนั้นคือเราสามารถเขียนได้ว่าถ้าเราช่วยคุณแบบนี้ไม่ใช่อยู่ดีเราช่วยคุณอย่างเดียวแต่คุณต้องช่วยเรากลับด้วย
อืม
เช่นการไปถ่ายเมืองรอง เช่นการใช้อุปกรณ์ในประเทศไทยใช้ post facilities ในเมืองไทยห้องตัดอะไรห้องเกตเลยใช้ในเมืองไทย การใช้ระบบทีมงานของไทยในจำนวนสัดส่วนปริมาณเท่านี้ใช้นักแสดงไทยในการเล่นในบทสำคัญอย่างถ้าเรื่องที่ใหญ่มากๆเลยคือ
ค่ะ
Only God Forgive
อ
อันเนี้ยื
ม
ไรอันกอสลิง
พี่ปู ไรอันกอสลิงนี่พี่ปูคือแบบตัว main
พี่ปู พี่ปูทั้งสองปู
ทั้งสองปูเป็น main เลยเป็น main ใหญ่เลยอ่ะเป็น main สู้กับเขาแล้วเก่งกว่าพระเอกอีกต่างหากนี่คือเล่นเป็น
ค่ะ
main เลย Only God Forgive คืออันนี้ชัดมากคือ ไอ้นั่นมาถ่ายไอ้ตาไอ้โทมัสมาถ่ายเนี่ยก็เขาก็เอาเลือกนักแสดงไทยเป็น main เลย
อืม
อย่างเงี้ยซึ่งเราพยายามจะผลักตรงนี้มากขึ้นเรื่อยๆว่าให้นักแสดงไทยขึ้น ไปในแนวหน้าแล้วเดี๋ยวพอแนวหน้ามันเยอะขึ้นอ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวแนวหลังอ่ะมันจะเริ่มพัฒนาเอง
อ่าใช่ใช่
อาจจะเริ่มพัฒนาเองโอ้โหฉันพูดอังกฤษไม่เป็นฉัน cast ไม่ได้นะซึ่งเราก็เห็นหลายคนแล้วก็มีแบบโอ้เยอะนะจริงๆแล้วนักแสดงไทยที่ไปเล่นงานแบบยังไม่ใหญ่มากของฮอลลีวูดแต่มีแบบปูปายาเนี่ยเห็นทุกเรื่องพี่ป
มีเยอะมาก ปูปายาก็ไปโผล่ใน
ู
White Lotus เหมือนกัน
ไวท์โลตัสใช่แล้วก็อย่าง
พี่ปูทั้งสองปู
ปูสองปูอย่าง
ลงทุกเรื่อง ซึ่งดีลนี้เขาก็ใช้ทั่วโลกอยู่แล้วสังเกตว่าหนังฮอลลีวูดพักหลังๆเนี่ยมีนักแสดงจีนเยอะขึ้นเพราะว่าก็เป็นดีลเพราะว่าทุนจีน
อืม
อ่า
อืม
เขาเขียนว่าต้องการให้มีนักแสดงจีนเพื่อที่ว่าเขาจะเอากลับไปขายในประเทศเขาได้
อืมใช่
ทีนี้สุดท้ายเลยก่อนจะจบรายการอยากให้พี่อดัมแล้วก็พี่อเล็กช่วยกันขมวดปมก้อนเนี้ย ก้อนอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยของบ้านเราทำอย่างไรถึงเราจะได้พัฒนาไปถึงระดับสากลและมีชื่อประเทศเราเนี่ยอยู่อันดับต้นๆเอาแบบ สูสีกับอเมริกาเลย
อืม
อยาก อ่ะเกาหลีก็ได้อ่ะเกาหลีอ่ะใหม่ อ่ะเดี๋ยวขอเลยนะอ่ะ
ผมว่า
ผมยาวแน่
ถ้าในมุมของผมนะผมไม่ใช่คนทำหนังเป็นแค่นักแสดงแล้วก็แบบเป็นแค่คนบ้าหนังที่แบบติดตามเบื้องหลังเบื้องหน้าผมรู้สึกว่า
ค่ะ
ทรัพยากร มนุษย์เราดีพอแล้วที่สามารถจะไปตรงนั้นได้ แต่เม็ดเงินเรายังไม่พอต้องบอกว่าการจะหาทุนในการทำหนังไทยมันยากเพราะว่าหนึ่งหนังไทยมันขายได้แค่ในไทยกับในอาเซียนมันไม่สามารถแบบส่งไปเมืองนอกแล้วแบบ อย่างมันไม่ได้มีจำนวนหนังที่แบบโป๊ะแตกมากๆอย่างเช่นหลานม่าหรือองค์บากหรืออะไรที่แบบสามารถจะขายได้ทั่วโลกโดยที่ไม่ต้องถามเลยแล้วแบบค่อยๆค่อยๆขยายค่อยๆขยายตลาดไปได้
อืม
เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องพัฒนาตรงนี้
มันก็ต้องใช้เวลาใช่ไหมคะใช้เวลานิดนึงแต่เชื่อว่าน่าจะทำได้อะไรอย่างพี่อดัมอะค่ะ
ใช่
ผมว่าต้องใช้สมอง
ใช้สมองเลยอืม
ต้องใช้สมอง เวลาเราใช้มาเยอะละ
อ่ะ
เวลาใช้มาเยอะละต้องใช้สมองต้องใช้สมองคืออย่างนี้ถ้าถามว่าเราทัดเทียมแค่ไหนถ้าเราตัดคำว่าอเมริกาเป็นพ่อเป็นแม่เรานะเราตัดตรงนั้นออกไปก่อนคือเพราะว่าคำว่าอเมริกาเป็นพ่อเป็นแม่คือเขาทุ่มหนัง350ล้าน
ใช้สมองเลย
US ดอลลาร์มาแล้วก็การตลาดอีก100ล้านดอลลาร์มาอัดในทั่วโลกเนี่ยยังไงเราก็แพ้ แต่ถ้าเราตัดตัวนั้นออกตัดสมการนั้นออกเลยแบบเทียบกันเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยปีที่2ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเข้า shortlist ออสการ์เราได้รางวัลเมืองคานส์เราไป ล่าสุดเรามีเวนิสใช่ไหมทุกปีเรามีเบอร์ลินเรามีเทศกาลหนังทั่วโลกเรายึดครองหัวหาดแทบจะทั้งโลก
อืม
นะแทบจะทั้งโลกงานใหญ่ทั้งโลกเรายึดหมดแล้วนะแล้วเราเพิ่งไปแตะออสการ์กันมาในระดับที่อยู่เข้า shortlist แล้ว
อืม
นะครับแล้วก็ ตลาดหนังทั่วโลกตลาดหนังทั่วโลกนะครับ ไทยเป็น pavilion ของการซื้อขายที่คึกคักที่สุดเสมอนะครับเสมอนะฮะ
ค่ะ
คึกคักที่สุด either top อันดับ1หรือ top 3เสมอทุกตลาดหนังทั้งโลกที่ไทยไปเหยียบที่ไหนเราเป็น seller ที่คุ้มค่าที่สุดอันนี้มองเห็นได้ถ้าอยากรู้ไปดูเองกับตาแต่ต้องจ่ายตังค์ไปนะครับตลาดหนังแต่ละที่เราเห็นภาพนี้จริง ปัญหาคือเม็ดเงินเหล่านั้นเนี่ยกลับมาในเมืองไทยที่มาทำงานต่อมันยังไม่เยอะ มันยังไม่เยอะอันนี้ที่อย่างที่บีเล็กซ์พูดมันยังไม่เยอะแต่ของเราอ่ะเราสู้ในคำว่าสากลเนี่ยเรายิ่งกว่าสากลนานแล้วแล้วโดยเปอร์เซ็นต์เนี่ยงานที่เจาะตลาดโลกที่อยู่ในระดับแต่ละปีที่อยู่ในระดับที่เรียกว่าเจาะตลาดโลกได้มันอยู่แค่ประมาณ 10% เราต้องเพิ่มจาก10เป็น20จาก20เป็น30จาก30เป็น40ซึ่ง
อืม
ไม่ได้ง่ายและคำว่าไม่ได้ง่ายนี้ ต้องบอกว่าเกาหลีเองเขาก็อยู่แค่ประมาณ 30% เต็มที่เต็มที่งานในเกาหลีมีเยอะมากที่เราไม่เคยดูและไม่ได้ดูแล้วก็ไม่เคยมีใครเคยเปิดช่องทีวีหรือทีวิ่งของที่นั่นหรือเวฟกับแพลตฟอร์มที่นั่นแล้วดูงานทั้งหมดมันไม่ได้มีงานทุกงานที่เป็นงานดีอเมริกาเอง
ค่ะ
ผลิตงานเนี่ยเราได้ดูแค่ งาน top ของเขา
อืม
จาก800เรื่องเราดูกันแค่20กว่าเรื่องเอง
อืม
คุณยังไม่เห็นอีก500เรื่องที่อยู่เกรดล่าง มัน
Straight to DVD
straight to DVD มันบัดซบมากขอบอกเลย
อ๋อใช่ใช่ ที่มันจะมีเกรด
มันแย่
C เกรดอะไรอย่างเงี้ย
ที่เขาที่ว่ามันมี B movie
ค่ะ
มิวมันแย่จริงๆซึ่งเราอ่ะ ต้องเอาชนะตรงนี้ในการเพิ่มเปอร์เซ็นต์งานที่เจาะตลาดโลก
ค่ะ
ในทุกแบบแล้วงานที่เจาะตลาดไทยก็ต้องเจาะแล้วได้เงินมากขึ้นเช่นแบบสัปเหร่อเนี่ยเราควรจะมีสัปเหร่อถ้าสมมติ70เรื่อง ครึ่งหนึ่งเป็นแบบได้เงินแบบหลานมากก็คือไปทั่วโลกได้เงิน 1,000 2,000 ล้าน 1,000 2,000 ล้านอีกครึ่งหนึ่งเป็นแบบสัปเหร่อคือได้เงินจากประเทศไทย700 700 700 ล้านเนี่ยอย่างเงี้ยวงการหนังไทย
อืม
ชนะเลิศแต่ว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้วเพราะว่ามันจะมีหนังเก่ากลางใหม่มันมีคนที่ยังไม่มีประสบการณ์ต้องมาหาประสบการณ์แต่เราต้องทำให้เปอร์เซ็นต์มันสูงขึ้นเพื่อให้เม็ดเงินมันหมุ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 น
อืมอืม
ยิ่งหมุนมากเรายิ่งผลิตงานที่ดีแล้วเอาความรู้จากการที่เราไปเก็บจาก หนังต่างชาติ
ค่ะ
มาใช้มากขึ้นเรื่อยๆซึ่งเราก็เห็นว่ามันเริ่มใช้มากขึ้นเรื่อยๆเราเริ่ม เล่าเรื่องเก่งขึ้นแล้วผู้กำกับ รุ่นใหม่ๆที่ขึ้นมาผู้กำกับรุ่นเก่าๆเริ่มปรับตัวผู้กำกับรุ่นใหม่ๆเริ่มขึ้นมาแล้ว เราก็ต้องเติมเต็ม ช่องว่างของอุตสาหกรรมที่มันขาดคนตรงนี้ขาดคนตรงนั้นเราขาดคนขายเราขาด continue เราขาด ผู้ช่วยกล้องเราขาดอุปกรณ์ไฟเราขาดอะไรเนี่ยเราต้องเติมให้มัน
ให้ครบให้ครบ
สมบูรณ์ให้ครบ รวมถึงนักลงทุนด้วยบ้านเราขาดนักลงทุนบ้านเรามีคนลงทุนแค่ประมาณ
อ่า
5-6 บริษัทเอง
คุณน้อยมากเลยอ่ะ
ที่เป็นบริษัทหลักเราต้องการคนลงทุน ประมาณ30บริษัท30บริษัทแล้วเราต้องการแต่ไม่ใช่แค่นั้นเราก็ต้องการโรงหนังอีกโรงหนังก็ยังไม่พอโรงหนังไม่พอ มันก็ต้องกระจุกหนังทีละล็อตทีละล็อตทีละล็อตเราไม่มีโรงหนังพอจะกระจายหนังได้เรามีแพลตฟอร์มไม่พอ
ค่ะ
แพลตฟอร์มที่มาลงทุนซื้อมีแค่ Netflix เป็นเจ้าใหญ่สุด
ค่ะ
Amazon Prime ซื้อน้อยลงแล้ว HBO Max ซื้อน้อยลงเราจะทำยังไงให้2เจ้านี้ซื้อเรามากขึ้น
อืม
Viu VTV iQIYI ซื้อมากขึ้นใช่ไหมครับช่องทีวีต่างประเทศซื้อเรามากขึ้นคือเราต้องทำให้มันเป็นระบบในการที่เอาเงินกลับมาเอาเงินกลับมาเติมคนมาเติมคนมาพัฒนาหนังขึ้นพัฒนาหนังขึ้นพัฒนาคนดูให้ดูหนังได้ง่ายขึ้นพัฒนาให้มันไม่เบื่อมีที่ให้ดูมากพอมีช่องทางทั้งในโรงนอกโรงมากพอเนี่ยทำให้มันหมุนเวียน ระบบการศึกษาก็เติมคนเข้ามาเติมคนดีๆไม่ใช่เติมคนห่วยๆเข้ามาอย่างเงี้ยไม่ต้องเทรนใหม่มาถึงเก่งแล้วทั้งหมดคือระบบนิเวศแล้วภาครัฐก็ต้องบอกว่าเอ้ยคุณขาดอะไรเราจิ้ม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 กฎหมายมีตรงไหนแก้ตรงไหนที่ต้องใช้เงินสนับสนุนอันเนี้ยเราถึงจะเป็น สากลมากขึ้นแต่ถ้าถามว่าคุณภาพเราสากลไหมเราสากลนานแล้ว
ค่ะ
แต่ ถ้าอย่างที่บอกถ้าตัดคำว่าอเมริกาไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่คือถ้าเราเอาหนังไปเทียบกับอโนล่าอย่างเงี้ยซึ่งเป็นอันดับหนึ่งของโลกในปีนั้นแล้วเราบอกว่าหนังไทยมันห่วยเพราะอโนล่าดีถ้าหนังอันดับหนึ่งของโลกดีแปลว่าหนังไทยทั้งอุตสาหกรรมต้องดีกว่าหนังอันดับหนึ่งของโลกในใจของคนทั้งโลกเนี่ยที่มีความพร้อมกว่าเราทุกด้านเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าเป็นการเปรียบเทียบที่ไม่ค่อยแฟร์
อืม
แต่เราไม่ได้ มันไม่เคยเอาภาพรวมมากางกันไง
ค่ะ
ว่าหนังเขาผลิตหนังจีนผลิตเป็นพันเรื่อง หนังอินเดียผลิตเป็นพันเรื่องคุณเคยดูหนังอินเดียกี่เรื่องคุณดูหนังจีนกี่เรื่องคุณดูหนังญี่ปุ่นกี่เรื่อง
จริงจริงจริง
ใช่ไหมคุณดูหนังที่เขาผลิตแต่ละประเทศที่เขาผลิตเยอะกว่าเราอ่ะคุณดูกี่เรื่องแล้วดูเนี่ยในเปอร์เซ็นต์เนี่ยหนังเขาเจ๊งกี่เรื่องหนังได้กี่เรื่อง
อืม
คนบริษัทที่ปิดตัวในอเมริกาในอังกฤษในยุโรปในเอเชียเทียบกับไทยปิดตัว
อืม
คนตกงานอ่ะ กี่เปอร์เซ็นต์คุณไม่เคยเทียบแบบนั้นไงคุณก็เลยบอกว่าเราแย่กว่าเขาเสมอ
อืม
ต้องเปิดก่อน แต่ไม่ได้บอกว่าเราดีแต่เราจะเห็นว่าอะไรที่เราแย่กว่าอะไรที่เราดีกว่ามันเกิดข้อเปรียบเทียบได้
อืม
แต่เราชอบคิดไปเองคนไทยชอบคิดเองเออเองเศรษฐกิจแย่เอ้ยแย่ตรงไหนเราไม่เคยรู้แต่เรารู้ว่าเศรษฐกิจแย่เพราะมันส่งผลกระทบแค่เราคนเดียว
ค่ะ
แต่พอเราเห็นแค่นี้แล้วเราบอกว่าเราเห็นแค่นี้เราบอกว่าโลกทั้งใบคือสิ่งที่ฉันเห็น อันเนี้ยเป็นความเลวร้ายสุดของอุตสาหกรรมเรา ในทุกคนนะทั้งคนเบื้องหลังเบื้องหน้าทั้งคนดูด้วย
วันนี้ก็ขอบคุณพี่อดัมมากที่ให้เกียรติไว้มานั่งคุยกันแล้วขอบคุณพี่อเล็กด้วยที่มาช่วยขยายความในหลายๆเรื่อง
ยินดีครับ
<laughs> ยังไง EP ต่อไปอาจจะเชิญอีกนะจ๊ะยังไงวันนี้ก็ขอบคุณพี่อดัมที่มาให้ความรู้กันแล้วก็ขอบคุณพี่อเล็กด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะค่ะ
ครับ
ครับ
นี่ อวยไส้แตก Podcast